ดูครับยกสาม
แหม
แล้วก็เสียแซมบูชนะสุกิจโสพลครับ รับชมอยู่ครับเอาดูครับ ซ้ายไป เด้งซ้ายโมดิฟาย ต้องสู้เข่าแล้วพี่ก้อง เอาแล้วครับกระทุ้งคืนนะยอดฉัตรซ้ายมาโมดิฟาย โมดิฟายยอดฉัตร
แหม อีกคนหนึ่งหิ้วอีกคนหนึ่งขวางนะครับ สายไม่ถึง ดูจังหวะครับ ยอดฉัตรเกี่ยวล่างไว้โมดิฟายถีบแม่ยอดอกเลยครับ สาดแข้งซ้ายมา ยอดฉัตร โมดิฟายเตะซ้ายยอดชัยซ้ายคืนยิงมา รวบล็อกอื้อ โมดิฟาย ซ้าย ซ้ายโมดิฟายซ้ายยอดฉัตรตีโต้ หุยดึงมาแล้ว ดึงมาเสียบอีกแล้วครับพลิกเหลี่ยมโอ้ย แต่เสียรูปเสียทรงไปหน่อยนึง
ดูครับซ้ายมา
ขยับขยับเข้าหาครับโมดิฟาย แหมเสียเชิงชายเมื่อกี้ จะเอาคืนแล้วครับ ลูลูกล็อกล็อกเหนียวหนึบนะครับ อีกเชือกกรรมการดึงออกมา ถีบยอดอกเอาไว้ครับโอ้โห วางแข้งซ้ายซ้ายคืน ครับยอดฉัตรต่อยขวา มวยไปตี โอ้ย ดูมวยซ้ายนี่มัน <laughs> แข้งซ้ายมันเนียนๆนะครับ ไม่มีเกะกะกรรมการแยกออกมา โอ้โห ดู ดูช็อตนี้ครับ ได้จังหวะแกลากมาสวยๆเลยครับยอดฉัตร โมดิฟายถีบยันไม่ถึงยอดฉัตรถีบยอดอกเลยครับ โมดิฟายเด้งเข่าซ้ายเข่าขวา จังหวะสุดท้ายยืนขาเดียวโดนเหนียวเสียจังหวะไปอีกแล้วครับโมดิฟาย ยอดฉัตร หันมาเล่นจังหวะฝีมือครับ แข้งใช้โครง ถีบยันเอาไว้ เขาเรียกว่ายิ่งชกยิ่งแรง ดูจับในก็จับสวยซะด้วยครับเราจับในได้เปรียบดูกด มาถึงตรงนี้นี่ โมดิ ดูมือไปด้านมุมแดง ยอดฉัตรศิษย์ครูเยี่ยมชนะไปโดยคะแนนครับ